เรื่องว่าที่เปียกแล้วกลางวันถึงกลางคืนตกมากกินได้
กันกลางคืนตกปานนั้นนั่นส่วนมากกลางวันไม่ค่อยตก
นี่มากเลยกลางวันเดี๋ยวก็แจ้งต่อ
หัวเช้า เออ
ตกวันเย็นนี้
หัวเช้าไม่ค่อยตกวันเย็นเดี๋ยวนี้ฝนขึ้นแล้วแต่เลย ฝนออกอ่ะ ที่เป็นวันเย็น วันเย็นกับวันจ่ายสองที่
กินล้นนอนหญิงห้องแห้ง
อืม ที่เป็นลม ลอยลำไม่ค่อยร้อยเหรอ อ่ะ เสือข้าว
ลงมาแล้ว เสียไม่ถือเชื่อตัว
เสืออะไรไม่รู้แต่ว่า ไม่ไม่ใครโทษกันเนาะ ไม่ไปยังไงต่อ
เชื่ออย่างนี้
กำลังเตรียมตอนเราไม่มีเรือนี่ดังแรงเนาะ ได้กำลังเตรียมกันเพ่ยังวะ ว่างันไม่เรือ
ไปยังเรือถึง
ยังเรือถึงปลาไม่กินว่าง
วันปีแล้วอ่ะ มันว่าชาเล่งแล้วอ่ะก็โอ้วันลงมาเลย
แต่ยัง แต่ยังเรือว่างั้นเนาะวะ นุก
ต้อง เปิดเปิดเอออันนั้นด้วยอย่าจิกโดนร้อยนะวะ
เออมันก็จิกกันหรอกแต่นั่นก็
อืม
มังเปล่าเอ้ยกลาลังเขาลุยหมด
แต่ว่านั่นเขาก็จิกปากเกาะเดี๋ยวได้ตัวใหญ่
เออ
เปิดเปิดเปิด เปิดเบิกกลองนั่น
อืม
หนอน
เอาเอาอะไรอ่ะ
แต่เล่นอย่าโจร
อืมอืมว่าแล้วยังเชื่ออะไรวะ
ต้องไป บ่อยไปนั่น
อะไรเหรอวะ ขักกองลาครับตอนนี้ กำลังเตรียมว่าจะเช้าครับ
ไปแบบ
อินซี่มาไหมวะ
ร้อน
เออ อันนี้ชัวร์จิกไปเลย กินนกกอไง
เชื่อหันเลยได้เชื่อ ไม่ไหว
เปิดเลยครับ
ไม่กินเนี่ย ต้องไปลุกเนี่ยกินเนี่ย เดี๋ยวไอ้ต้องไป ผมมีนาทีต้องไป เดี๋ยวหันเลยทีตอนนั้นเลย
<laughs> ไปเตออยู่นี่เลย
นี่
อยู่มาสิ เบเตอร์มาสแตนบายไปก่อน
กินที่หันเลยได้เชื่อตอนนั้นเลย
ตัวอะไรชูวะ
โดนโขงเว้ย
อ๋อ กอโล่ หืม
ไอ้นั่น
กอโล่ครับ
ไอ้ลองทำดู
โอ้รุดพอดีเลยเนี่ย นิดเดียวครับ
โอ้โหนะ
แค่ซองละ
เออมีลูกซองเหรอ
เอ้ย ดูเลยครับดูเลยครับ มากำลังเตรียมครับไว้จะเช้า กับโชมานใส่เกือบสองลูกครับ นี่ จิกไปครับจิกไป
โอโลนี่เองไปเลยไปร้าน
อืม
ถึงตรงพอดีนะ
ไปเหลือหันเลยเนาะ นาล็อกไว้ไม่เด็ดแล้วครับ
โอ้ยดื่มด่ำเชียงใหม่
<laughs>
แรงมาเลย ตัวทำมึงได้คนเดียว เนี่ยมีประเด็น
ปลาข้าวได้นี่
เนื้อร้านเดียวกันไหมวะเนี่ย
เวลาเดิมไม้เดิมเลย เดี๋ยววันนั้นก็ตรงนี้กัน อือเอาลาวอุ้ยอุ้ย เอาลาว ดูเนี่ยลาวจิกเลยจิกเลย
ไปเช็คน้ำ
จิกเลยจิกเลย
ผมไม่รู้หญิงกันนะ
อุ้ย กดอย่างเดียวเลยตัวนี้เลย อะไรล่ะ
มีไฟมีไฟ
อะไรวะ กดอย่างเดียวเลยครับ ขากองลาตัวนี้
ได้เลยได้เลย
ไม่ต้องไปไหนไกลครับ ของมันมีอยู่แล้วครับ <laughs> ของมันมีอยู่แล้ว ใจเย็นเย็นน้องใจเย็นเย็นโอ้ยโอ้ย
สาม
ใจเย็นเย็นครับใจเย็นเย็นของมันมีอยู่แล้ว กดอย่างเดียวเลยโว้ย โชมไหมวะ
ไม่เนี่ย
เออว่ะ
ไม่เนี่ยเกมดำซอบเรา
โชมไหมวะ ก็เลาะไหมอะครับ
มันกะอยากที่กันไม่ควร
แค่แค่ไหนอยดิ <laughs> โอ้ยไปลาวไปลาว ขันไปจุ่มน้ำครับ ขาวว่าแดงมันเด็ดนี่นี่อันนี้ ต้องมีติดไปเลย
เราก็ต้องเปลี่ยนครับอันนี้
แก้มดำเงี้ย
มันจะมีเกมดำเลยเอาติเตอร์มา
ไม่ต้องไม่ต้องจับหางก็ได้ แก้มดำมันลาวพุ่งวะเด้อ เอาลอติดพุ่ง ว่าตัวนี้วะ
ชนครับตอนนี้ไม่ได้กินครับไม่ชน
เออ
ไม่ใช่ครับไม่ชน ไปถึงโลก
<laughs> ติดพุ่งเลยเชีย
ไว้ชนกับไว้ชน
เอาไว้ชนเนาะ <laughs> มาแล้วครับไม่เด็ดไม่ดื้อมันลาวครับ เฮ้ย จิกไปครับจิกไป ว่าอย่างลาว ก็ยังพุ่งครับ เขาแดงมีตัวไม่เด็ดเอาไว้ลาวครับ ไม่เด็ดไม่เดิมเวลาเดิมเลย
โอ้โห
เพื่ออย่างโคจิกไปเลยก่อน แก้มดำไหมล่ะ อือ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 ไม่ยอมไม่ยอม
มันนี้มากัน หมดกันเลย
กดมากัด
กันมาทำงานยัง
<laughs>
ตัวโค้ง
โอ้ของปลายเดี๋ยวนี้
หนังบ้างเอ้ยเดี๋ยว
<laughs> ไม่ปื้อด้วยมันผลตาด้วย
นี่หมายว่าเรื่องหรอ กันเหยียดปาก
มันน่ะโดนโคุยโดนโคุย
ตูนครับ
อุ้ยโดนโคุยตาลูกกระโดนครับ อุ้ยที่มันกระโดนเออเออ เวิร์ดหน้ารอกไอ้มันนิด โอ้ย
โดนโดน
เกมดำนี้เหรอเว้ย
โดนเที่ยวคาดเองครับ
เกมดำนี้เหรอเว้ย จับหางครับจับหาง พับคาไว้ โดนเลยครับว่าเจ้าเช้าไม่เด็ดไม่เดิมลาว นี่ อุ้ยตาหนูไม่ขึ้นที่ครับ
พอโดนเลยขึ้นดำโกน
<laughs> เอ้ยโดนฟุ้งเลยโดนฟุ้งเลย เดี๋ยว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 เอาให้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะมันตกใจ
<laughs> ตื่นมา
อุ้ยติดอยู่อีกเดียว
โอ้ติดอยู่อีกเดี๋ยวฮะ เดี๋ยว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 อย่าหยกอย่าหยกซุ้งอย่าหยกซุ้ง
โอ้ยไป้
โอ ย
โอ้ยน่ารกกูไม่ไปเลย
เรียบร้อยครับ
ลุด
รุดพอดี
ลุดพอดีครับ
เอาเลยครับที่มัน
พอ
โดนโคเลยเนาะ
โดนโคพอมาเลย
ใส่ เอ็นได้เลย
ใส่โหลแล้ว
โลโลโล โดนคู่ครับโดนคู่
ไม่มีเลยอะน่ารก
เอ้ย ไม่เปิดสักอีตาเออได้ประมาณนั้นนี่อย่าเปิดวันนี่
มันมันแข็งอยู่ปืนไม่รู้ มึงลองบิดแล้วกูบิดออกมานั้น มันยังแข็งอยู่เลย
เออประมาณนี้ ประมาณนี้ได้
ใช่ ที่ซ้อมกันกินแล้ว
เออบอกเลยกันโยนฟุ้งนะ นี่ครับ
เอาเรื่อง
ก็เราเนี่ยว่าไว้จ้าวะ
ตรงใช่ไหม
เออเนี่ยว่าจากอี ตัดจีบกันแล้วก็เราเนี่ย
เราอย่างเราใช้ต้องอย่างมาก็ได้เหรอ
เออมึงใส่ตรงอย่างมาได้เนาะ
เวียนกุ้งเวียนกุ้งเวียน
ลูกปลาลูกปลา ต้องคำปลีแล้วนะวะ เอ้ย <laughs> อ๋อ ไป
มันมากินเตะ
เสียมันกี่แข้งอ่ะนี่ ไม่แข้งไม่ปือ
กินก็ได้กันเลยเราเอาไว้
เออ ขนช่องสามตัวเอาเลยเลย
เจ๊เหรอวันนั้น
มัน
ตัวเองเจ๊ เป็นยังไง
ป่าโรนป่าเอิญป่าเอิญ ป่าเอิญคืน ใจเย็นใจเย็นเล่นไปก่อน เออ ป่าขาไตเรือเลยเอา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  โอ้ซาก
ไปเลย
เออซากก็อะไรวะ ตาลัง
ตาลัง
อ่ะไม่นานนานไหนตาลัง
มานี่เปล่า
สีเสียครับสีเสีย
ไปเลย
ครบของเราอีกเดียวนี่จังหวะลงกันนะลุดเสีย
วันไรมาเป๊ก
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ๆสวย
อืม โดนครับ
ว่าจะใช้ยิงปล่อยสีชม้พูยิงไป
เอ ย เอา
แจ่มเลยครับ
เลยตาลังว่ะ
จังหวะลงเลยครับเปลี่ยนจากของไต่มาของผมมา
ครบแล้วครับของผมอีกเดียวไม่อยู่ ครบสองที่มันก็ด้วยก็รออีกเดียวครบที่นึงเงื่อเราปล่อยเงี้ยเงื่อมันกลางอยู่เงี้ย เงื่อตึกตึกตึกรุดว่างไป
คนเราที่เดียวแต่ว่านั้นเนี่ยซีมันไปเรื่อยอะ
เออ
ว่าอะไรมันเอ๊ะมัน น้ำลึกเออตรงนี้
เออไม่นานนานไหนได้เหรอตาลังนี่ สีเสียดครับสีเสียด สละสละ
สละสละ
ใส่ประมาณโลว่า
อยู่เวอร์แต่ว่าตอนนี้ส่งตา
โดนเลยเนาะ
อืม
โอ้ย ใจได้ใจได้ ใจได้แล้วครับตอนนี้ มันไม่ค่อยกินข้าวโกง
สี่สิบเอ็ดสิบสาม
เอ้
แต่ตากำลังครับ
ไม่ค่อยไงตอนนี้ ก็
ลงไอ้ผมแหล่น้ำขึ้นทำลง
<laughs> โอ้ย ไม่ค่อยตาใดตอนนี้
ลงครับผม มา
โอ้ย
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 วิ่งเอาเลยนะ
โอ้ยโอ้ย ไม่ไข่ไงครับไม่ไข่ไงครับตัวนี้ ไม่ไข่ไงครับไปแล้วครับแต่ว่า
ไม่ใส่ยังนานจังเนี่ย
ไม่ไข่ไงครับ เหลือเรือแล้วครับ ใจเย็นๆนี่น้องบ้าวของมันมีอยู่แล้ว <laughs> ไม่ต้องไปไหนไกลครับ หมายเด็ดหมายเดิมเวลาเดิม
พุ่งพุ่งไหม มากับพุ่งไหมอ่ะ
อืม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  ไม่ขยอมเว้ย ลูกปลาครับลูกปลาเป็น <laughs>
ไปเยอะ
เอ้ยลูกปลาเป็นจริง เขามึงไงว่า ที่จะฮิตตั้งหลาด้วย
เนี่ยไปเยอะ
เอ้ย เขาไงว่าจริง มาแล้วครับมาแล้วครับเต็มสี่ นี่ จุดจุดจุดเขาว่าแดงลาวครับ เต็มซีครับเต็มซี
เรื่องแล้วก็มีเอาเรื่อง โดนโดน
ปลากินดีวะวันนี้เว้ย
อืม ไม่นานไดเนาะ
อืม กินดีครับปลากินดีวันนี้ หาตัวได้อยู่ครับ พอได้เล่นครับพอได้เล่น จิกไปครับจิกไปครับ หัวเรือครับ
ของจิ๊กเลยครับโลกกับผมเลยนะขึ้น
<laughs>
พอตั้งเบ็ดเรามันขึ้นมันกินแล้ว
ร้อย เรียบร้อยครับ ตกมาเม็ดเลยเว้ย ไอ้ปืออยู่ในกินรับได้อยู่ เอาขอไปขอไป
อะไรเก็บเก็บของเหรอ
เอาเก็บของก่อนนะวะ ว่าปะเนียนต้องเก็บก่อนครับ พอได้เปียกันลาวเฮ้ย นี่ยังบนวาโลนเบอร์
อืม
นี่อรอนฝนนี้ หยบยวบครับหยบยวบ บรรยากาศ ก็มาเหมือนเดิมเลย
ปลาท่องนะครับ
<laughs> คนแรงปุ๊บชักเลยครับตานี้ เอ้ย ตัวได้โชว์ครับ
ปลาท่องนะครับ
<laughs>
โอ้
เรียบร้อยครับ เอ้ย
โอ้
นั่งเกเด็กลาว
อย่างนี้นะ
ฝนมาแล้วฝนตัวนี้จังหวะนี้จังหวะทำการเลยเอาจิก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  มาอีกไม้ของเราครับ ไม้หน้าแมว
ออกมาไกลมานี่
เออ เดี๋ยวลองอะไรสักอินเลย
ในสักนิดดิ
เพื่อตาลังฟุ้งอ่ะ เอามองพ่อรู้ มองพ่อรู้ว่าได้
โอ้โหรู้นะ
<laughs>
นี่น้องเรา
อันนี้ว่าเขารอ ก็มันเป็นมองพ่อรู้ว่าได้เอา หน้าโดนนี่เจ้าอ่ะ เจ้าว่าเมื่อกี้โดนลาว เอ้ยชักก็ไม่ทัน
กินมาปานห้อง
<laughs> ถองเงี้ยแหละนี่ หน้าแม่ว่าทำการเลย ไม่โยมเว้ยตัวนี้เว้ย
เดี๋ยวกับท่านผู้ชม เรียนอ่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย มีไส้ลาตัวนี้ นายแก้มบางลาว มาแล้วข้าวๆมาเลย มันอยู่นกนอกก็เด้อป่านี้ เอ้ย ตะลัง เอ้ย จะมังจะมัง ตะลังตะลัง มาแล้วครับ
ใจหัวใจถอดเลย
ทำปลาเค็มไหมนี่ สีเสียดครับสีเสียด เอ้ย ว่ามองแล้ว ในครีมอ่ะ กินจังหวะเพลินๆครับไม่ได้ท้ายไว้ โดนเลย เต็มปากเต็มคำ ไม่รุดแน่นอนวันนี้
คือว่าหนึ่งว่ามองอย่าง
หรือว่ามองฟุ้งไงเนาะ
เดี๋ยวลงไม่พูดเลยนะ
เฮ้ย นี่ครับนี่ครับ สีเสียดอัพหนึ่งแม่แล้ว
ย่า
เอ้ย เอ้ย ไม่ค่อยกินขากองนี่ป่านี่ขึ้นกองมา
เออที่ว่า
พ่อรู้จริงมั้ย ก็มันอุ้ย อุ้ย
พอรู้
เสีย
ยก
เสียมันพุ่งพุ่งมาวิ่งวะ
ไม่อย่างก็เลย
ก็มันเป็นมองพ่อรู้
ไปอ่ะนะกูป่าไปไม่วัง
<laughs> ก็มันเป็นมองพ่อรู้
ได้ไหนได้มึงวันนี้
โอ้เราไม่ยอมไม่ยอม ก็มันเป็นมองพ่อรู้ ไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอม แกบาง
เดี๋ยวทางที่
เลยวิทเลยครับ นี่ไงแกมบางกัน เดี๋ยวเราก็ได้แกมดำ นี่ครับเนี่ยตัวเด็ดเอ็นลาว
ไม่ได้เหลียวก็เลย
นี่แก้มบางครับ
ไม่อยากนะไปยิงให้กูมัวเลย ลองติดนะเดี๋ยวมันจะยุ่งยาก
นี่ครับแก้มบางครับแก้มบาง อ่าปากกันจะกว้างๆนะแก้มบาง นี่ ไอ้ที่เราก็ได้เหล็กว่าเช้ามันแก้มดำครับ เดี๋ยวผมก็ได้
ตอนนั้นผมลงเจ็ดกำเลยนะ
นี่ แก้มบางแก้มบาง ฮะ
ไอ้ตัวตอนนั้นผมลงเจ็ดกำนะ
ของโคโรจริง อะไรบรรยากาศเรียนก่อนครับ
นี่เพื่อพูด้
เฮ ย
ต้นตอกได้ไง
ใช่มันเรียบอะไรขนาดนี้วะ นี่ เรียบนัดวันนี้ เต้ย ข้าอยากได้วันเย็นเรียบปะนี่ นี่ เอาจิกกะไปครับจิกกะไป เดี๋ยวมาสรุปผลกันว่าวันนี้ได้กันไปบ้าง วันนี้ทั้งวันเลยครับมาแต่เช้ารับเย็นครับ ไอ้ เพิ่งได้มาอีกเดียวอันสองตัว นี่ก็คนว่าเรือครับปลาทอง
เฮ้ยเฮ้ย
<laughs> ไม่ใช่ครับ ไอ้นี่ครับ หนับห้างครับ หนึ่งห้างสองห้างสามห้างครับของคนว่าเรือ ที่ม่านครับ นี่ของผมครับหนึ่งตัวครับ สอง สาม
ตำรวจใส่ในฉานเลยโจมา
โอ้ย แขนได้เว้ย
ตอนนี้นะ
<laughs> นี่ครับโชมครับอืมมาเจ้ากำลังเทียมครับ
โลสองโลแล้ว
แค่แค่สองครับตัวนี้
ได้ได้กับตัวนั้นแล้ว
อืมนี่ไอ้นี่ไอ้นั้น
อืม
แก้มดำ
ตัวอย่างนั้น
นี่ครับแก้มดำสามตัวครับมันนี่ คือว่าใช้ได้มันนี่ โอเคพลาดเลยวันนี้ครับ ยวบยวบครับวันนี้ นี่ได้มาเดียวมัน ตาลังตัว ทองอารามเลยตัวนี้
กำลังป๊อกครับ
ไก่เนียนแก้มบางครับ
ปลาตาบอดครับ
นี่ครับแก้มบาง
แหล่ปลาเงี้ยมันเอาขึ้นมา
เอ้ย แก้มบางครับแก้มบาง
ใส่เนื้อมันเอาขึ้นเฉย
จิกไปครับจิกไป เราเต็มน้ำอยู่
<laughs>
<laughs>
ไม่ทันแล้วนี่
ไม่ทันเลยจังหวะ อย่ายอมไหมเบ็ดยังอยู่ในละในน้ำเลย นะแคบยอม ไป เดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าละ
ทำไม คนมันจะยอมนะ
เออ
ปลามันปลามันยอมเลย
เอายอมเนาะ เหยียบนัดกลับวันนี้ เดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าละ ไป